สวัสดีครับ ครัวบ้านนอกคนบ้านๆครับ วันนี้เรามาทำข้าวโพดอ่อนผัดใส่หมูสับเนาะก็เป็นกับข้าวแบบง่ายๆนะครับ แต่ว่าสีสันนะรสชาติเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับผมผมก็เป็นคนที่ชอบทานข้าวโพดอ่อนอยู่แล้ว มาผัดแบบน้ำซอสเข้มข้นสักหน่อยแบบนี้ก็ขยำข้าวหรือว่าราดบนข้าวเนี่ยโอ้โหสุดยอดนะครับ ใครที่ชอบก็เดี๋ยวลองไปติดตามดูครับ อันดับแรกเลยครับ เราก็ใส่น้ำมันพืชลงไปนิดหน่อยครับ จากนั้นก็ใส่กระเทียมสับลงไปผัดให้หอมก่อนครับ กระเทียมเราใช้หนึ่งหัวครับ เป็นกระเทียมไทยนะครับผม ผัดกระเทียมจนหอมแล้วก็ใส่เนื้อหมูสับลงไปได้เลยครับ เนื้อหมูสับที่เราใช้ในวันนี้ประมาณ สี่ร้อย กรัมนะครับผม ผัดเนื้อหมูสักพักหนึ่งครับ จากนั้นก็ให้ใส่น้ำเปล่าลงไปกะให้พอดีนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ข้าวโพดอ่อนลงไปผัดด้วยนะครับผม เอาละครับ ก็มาปรุงรสชาติกันด้วยน้ำมันหอยครับ ประมาณ สอง ช้อนครับ แล้วก็เป็นซีอิ๊วขาวประมาณ สอง ช้อนเหมือนกันครับ ใส่ผงปรุงรส หนึ่ง ช้อนชาครับ น้ำตาลทรายขาวครึ่งช้อนครับ ออกหวานนิดนึงครับผม รสชาติจะได้กลมกล่อมครับ หรือว่าถ้าใครชอบหวานน้อยเนี่ยก็ใส่ตามใจเราได้นะครับ ถ้าใครชอบผัดออกสีเข้มหน่อย ก็ใส่ซีอิ๊วดำหวานลงไปด้วยนะครับ จะทำให้ผัดผักของเรานั้นสีเข้มขึ้น แล้วก็ทำให้น่าทานมากขึ้นครับ ปรุงรสชาติเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่ข้าวโพดอ่อนลงไปผัดได้เลยครับ ข้าวโพดอ่อนที่เราใช้ผัดในวันนี้ประมาณสามร้อยกรัมนะครับผม สำหรับข้าวโพดอ่อนนะครับเวลาหั่นแนะนำให้หั่นเป็นชิ้นยาวๆแบบนี้นะครับคือว่าหนึ่งฝักเราก็หั่นตามยาวเป็นสี่ส่วนนะครับผมหั่นให้ยาวไม่ต้องหั่นครึ่งเลยนะครับเวลาผัดออกมาจะได้น่าทานนะครับ ใช้เวลาผัดสักพักหนึ่งครับให้ข้าวโพดอ่อนของเราสุกเลยนะครับผมจากนั้นก็ใส่พริกแดงจินดาหั่นซอยลงไปเลยครับ ตามด้วยต้นหอมหั่นซอยครับก็จะมีทั้งสีแดงสีเขียวตัดกันสวยงามเลยนะครับ เอาละครับ ออกมาก็สีสันสวยงามน่าทานเลยครับก็จะมีทั้งสีเขียวสีแดงสีเหลืองครบเลยนะครับผม น้ำซอสเนี่ยเข้มข้นดูใกล้ๆน่าทานมากๆเลยนะครับก็เป็นกับข้าวแบบง่ายๆนะครับผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบทานข้าวโพดอ่อนอยู่แล้วหมูสับก็ชอบอยู่แล้วนะครับผมพอมาผัดรวมกันเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่เข้ากันสุดๆเลยครับ ใครที่อาจจะไม่ค่อยชอบทานข้าวโพดอ่อนนะครับก็ลองเปิดใจทานดูนะครับ ผมคิดว่าเป็นเมนูที่ อร่อยแล้วก็น่าทานไม่เบาเลยนะครับใครที่ชอบนะครับก็ลองไปทำทานดูได้นะครับผมคิดว่าใครได้ทานเนี่ยก็น่าจะติดใจแล้วก็ชอบแล้วก็ทำซ้ำกันอีกบ่อยๆกันเลยทีเดียวนะครับ มาเลยครับทุกท่านครับ เทใส่จานแบบร้อนๆเดี๋ยวผมคดข้าวเผื่อนะครับวันนี้หุงข้าวไว้เต็มหม้อนะครับไม่ต้องกลัวหมดนะครับ ทานกับข้าวสวยร้อนๆหรือว่าจะตักราดข้าวเลยก็ได้นะครับสำหรับเมนูนี้นะครับผมก็ขอแนะนำเลยนะครับใครที่คิดกับข้าวไม่ออกคิดไม่ถูกว่าวันนี้จะทำอะไรทานก็ เป็นเมนูนี้ได้นะครับผมวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับพบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับโชคดีมีความสุขครับผมสวัสดีครับ